พี่น้องปองป่ายผู้ที่ตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลย
จากนี้นะครับ
แช
เราก็จะได้ชม
แนล วันนี้มางานเช้าสวนแตงอำเภอผาขาว
นะครับ
มาเบิงการอนุรักษ์อ่านอนุรักษ์ควายไทยของเทศบาลตำบลโนนโพแดงพี่น้อง
ควายครับ ควายใหญ่นะครับ
ป๊าดควายเพื่อนนะ ควายสวยงาม คอยต้องออกเสียงตามหลักไวยากรณ์ของภาคกลาง ออกเสียงสระอวยบ่ได้ เอ ไอ สิ สิสิดาค่อย เอ ไอ สิติดเลี้ยงติดแดงค่อย อืมสวยงามพระรามแปดป๊าด ควายสวยมากครับผม ชนะเลิศอย่างบุคคลอ่านไปบ่หัน
ครับ
มาตัวใหญ่ทว่าเนาะปานช้างอะรถ
โอ้ยปีนี้ยกระดับนะครับความสวยงามนะครับ
ตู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  อู้กำลังกินน้ำ
เพิ่มขึ้นอีกหลายเลเวลเลยทีเดียวนะครับ
ตัวเถิกพี่น้อง
และต่อไปนะครับก็จะให้
เป็นยังจังหูว่าตัวเถิกมาตี
นะครับทาง
คอยเห็นห้ำมัน
พี่น้องนะครับได้ชมนะครับ
สวยงามพระรามแปดสวยงามมาก
ซุ้มนะครับอนุรักษ์ควายไทยนะครับซึ่งจะนำ
ไปเบิ้งทางพุนต่อพี่น้องไปเบิ้งทางทางพุนต่อโอ้มีแต่ตัวงามๆเนาะเยี่ยมยมยุบ พูดนะ อันนี้กำลังเป็นบ่าวน้อยพี่น้อง ขนาดเป็นบ่าวน้อยโอ้ยซีดน้ำให้พอมันฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อน โอ้ดูแลปัน ไข่ในเฮียนปันลูกปันเต้าซีดน้ำให้ยางดี โอ้สวยงามมากครับสวยงามมาก สวยงามพระรามแปดฝ่านช้างดาวสยามแกรนด์แชมเปี้ยนมหกรรมกระบือแห่งชาติครั้งที่ยี่สิบหกวันที่แปดถึงสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เอง อืม แกนแซมเปียงอยู่อำเภอบึงสัมพันธ์ โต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 ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องอุ้ยคนอ่อนสอนควาย <laughs> คนก็มาถ่ายควาย โอ้ยเบิ่งทางงานรอๆพี่น้อง คุณนะ คนดูแลนะ คุณนะคนดูแลโอ้ยหดน้ำให้ ดูแลดีจริง ควายสวยงามพี่น้องเอ๋ย โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ไปเบิ่งตัวพุ่นก่อนเพิ่นจูงออกไปเบิ่งตัวพุ่นก่อนตอนคู่นี้งามจังพี่น้อง ตัวเถิก โอ้งามคักงาม งามคักงามแน่ ด้านโอ้ยลุกแล้วลุกแล้วอีพอนี้ลุกแล้วอุ้ยบัดลุกกระยานใช่ปะ <laughs> ตัวบักใหญ่บัดลุกปั่นช้างเอารถ <laughs> อู้ยใหญ่คักใหญ่แน่ อืมแน่นอนแน่นอนพี่น้องสวยงามพระรามแปด ปอนน้ำปั่นลูกปั่นเตาเนาะ โอ้ดูแลดีเก่งโตแล้วออกไปโซ <laughs> ออกไปโซโตแล้วพี่น้องออกไปโซโตแล้วพี่น้องมาแล้วออกไปโซโตแล้วออกไปโซโตแล้วเคยเห็นแต่งัวงามคู่วันนี้มันเห็นควายงามคู่ครับควายเถิกครับควายดำและควายดอน สวยงามพระรามแปดอุ้ยบ่แม่นงามคู่นะงามสามมาอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นบาวเป็นบาวขึ้นใหม่นี่นะโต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 งามคักงามแน่อีพอค่อยแม่ค่อยเอ่ย อย่าให้ตักแดดโดนเด้อ ควายเขาไม่ชอบร้อนครับ ควายจังมีการนอนเซบวกเลยเปิ้นบ่มักฮอนพี่น้องเซบวกประจำขยำฮอนนะ วาด
ที่อยู่ในสนามแห่งนี้
ได้ยินบ่พี่น้อง
วันนี้ถือว่า
ควายที่สนามนี้มูลค่ารวมตัวกัน
พวกเรามีโอกาสดีได้มาสัมผัสควายไทย
ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
ที่มีมูลค่า
ป๊า
ถึงขนาดนี้
ด
มาให้ท่านได้เห็น
โอ้ยรวมกันหนึ่งร้อยล้านบาทโอ้ยอดสอนขี้เด้ขี้กะสิแพงพี่เนาะ
ได้สัมผัสนะคะถึงสนามแห่งนี้เลยดังนั้นอยากเชิญชวนทุกๆคนนะคะ
โตนเป็นร้อยล้านขี้กะสิไล่ล้านอยู่มัน
วันนี้นะคะนุ้ยจากชนัดประภาฟาร์มควายงามเมืองขอนแก่นนะคะจะถือโอกาสแนะนำเจ้าเพชรตะวันนะคะเพชรตะวันเป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มของนุ้ยเอง
<laughs> ขี้พี่น้องขี้ควาย พี่น้อง โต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  ควายร้อยล้านครับผม อืม
ปัจจุบันก็อายุ
ในอำเภอครับในอำเภอชาติชายศรีบุรินทร์ถ่ายกับควายไทยครับผม
สามปีหนึ่งเดือนค่ะกับความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ
สวยงามพระรามแปด
ควายตัวนี้เพิ่งเป็นควายน้อยฟันแท้หนึ่งคู่ค่ะ
คุณนะ ท่านนายกท่านนายกไพลีทวาปีครับผมนะ
พ่อของเขาก็คือรุ่งเพชรแม่เป็นลูกสาวของดาวซีพีค่ะถ้าเกิดใครสนใจพันธุกรรมนะคะถ้าเกิดยุ
คุณนะ อุ้ยรวมตัวกันมากกว่าหนึ่งร้อยล้านพนานี้นะ โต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 โพดโปบักโมบักแตง